ต่อไป พ่อกรวัตรกับแม่อารีรัตน์อุ้ยเคสนี้ท้องแล้วมาเลยมาเลย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณก้อย
สวัสดีแม่อารีรัตน์สวัสดีพ่อด้วยไหนคุณพ่ออยู่ไหน คุณพ่อโชว์หน้าหน่อยคุณพ่อน่ารักมากคุณพ่อเป็นคนที่เข้ามาปรึกษาเองมาสั่งของให้เมียทานเองจ่ายเงินเองด้วยไหมพ่อ
สวัสดีครับ
จ่ายเอินเองค่ะ
จ่ายเงินเองเนี่ยสามีแห่งชาติอ่ะพ่อคุณพ่อคุณแม่แนะนำตัวหน่อยแล้วก็ เท้าความมาหน่อยว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะตั้งครรภ์อ่ะ เรามีปัญหาอะไรเป็นเคสอย่างไรเดี๋ยวเราก็มาวิเคราะห์เคสให้คนอื่นเป็นวิทยาทานด้วยค่ะ
ชื่ออาริรัตน์นะคะอายุ 43 ปีค่ะ
โอ้
แล้วก็มีอาชีพเป็นข้าราชการครูค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณครู คุณครูเหมือนกันเลยคุณพ่อ
ครับผมชื่อกรณวัฒน์นะครับเป็นวิศวกรนะครับปัจจุบันตำแหน่งหัวหน้าศูนย์วิศวกรรมที่โรงงานน้ำตาลมิตรผลสิงห์บุรีครับ
โอ้คุณพ่อเป็นวิศวะ
อายุ40 ปีครับ
ก็หนึ่งครูก็ยังไม่ทันได้ดูอะไรนะ43ท้องยากอยู่แล้วมีปัญหาอย่างอื่นใดๆอีกไหมคะแม่ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือ มีความสงสัยอยู่ก็คือในเรื่องของการที่เมื่อตอนช่วง6 สัปดาห์จะมีเลือดออก
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็คือจะมีความระแวงมาจนทุกวันเนี้ยก็คืออยากจะทราบว่า
อืม อืม
เรามีเลือดออกณช่วงนั้นเนี่ยณช่วงเนี้ยมันยังมีโอกาสที่ยังจะมีออกอีกไหม
อืม โอเคโอเคตอนนี้ตั้งครรภ์กี่วีคแล้วคะ
ตอนนี้15 วีกับ5 วันค่ะ
โอ้ 15วีคแล้วตรวจนิดหมายถึงเราคัดโครโมโซมตัวอ่อน
ใช่ค่ะขาดโครโมโซมค่ะ
ก็คือเป็นเคส ICSI ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คัดโครโมโซมตัวอ่อนได้กี่ตัวคะตอนที่เราคัดโครโมโซม
สี่ตัว
ได้สี่ตัวค่ะ
ฮะเดี๋ยวนะคัดผ่านกี่ตัว
สี่ค่ะ
ถามจริง แม่คัดโครโมโซมผ่าน4ตัว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ในวัย43เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้แม่บ้าไปแล้วเกินสถิติอย่างหนัก ผู้หญิง43เนี่ยโอกาสเจอตัวอ่อนผิดปกติสูงถึง 99% นะ43อ่ะ เดี๋ยวนะแล้วไข่กี่ใบแม่
ไข่หกค่ะ
ว้ายไข่6ใบ ถึงบลัสกี่ตัวคะแม่
ห้าตัว
ถึงบาทห้าตัวค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากถึงบลัสเกือบ 100% ถึงบลัส5ตัวแล้วคัดผ่าน4ตัว
คือบำรุงตามครูก้อยค่ะ
เป๊ะไหมแม่
เป๊ะเลยค่ะ
100% ให้กี่เปอร์เซ็นต์แม่
100เต็มเลยค่ะ
โอ้ยสุดยอดปรบมือหน่อยเร็ว43ก็ท้องได้คัดโครโมโซมผ่าน4ตัวไข่6ใบ บลัส5ตัวคัดผ่าน4ตัวขนลุก สุดมากพ่อบำรุงด้วยไหมพ่อ
ของผมปกติครับ
ของพ่อปกติตอนแรกแสดงว่าคุณแม่เน้นที่คุณแม่บำรุงถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คุณพ่อคือชงเช็ค ซื้อ
ตลอดใช่ครับ
จ่ายตังค์ แล้วก็มาปรึกษาแล้วก็เป็นกำลังใจใช่ไหมพ่อครั้งเดียวติดไหมคะ
ติดครั้งแรกเลยครับ
ว้ายครั้งแรกด้วย <laughs> ตบมือต่อ จำได้ พ่อเป็นเคสบอกว่า
แต่ที่จะถาม
แฟนผมได้ตัวอ่อนนี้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 อยากใส่ตัวอ่อนครั้งเดียวติดครับ จัดมาให้หน่อยครับใช่ไหมพ่อพิมพ์มางั้นถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> จัดมาให้ผมหน่อยครับอยากใส่ครั้งเดียวติดครับโอเคแม่ก็เป๊ะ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 บำรุงผนังมดลูกนะ จนกระทั่งงามเรียบร้อยฝังนะ ปรากฏว่าติด มีเลือดออกตอน6 วีค
ใช่ค่ะ
ก็เขาก็เข้ามาปรึกษาต่อแหละว่ามีเลือดออกอะไรยังไงตอนนั้นครูก้อยก็บอกว่าโอเคการมีเลือดออกขณะตั้งครรภ์เนี่ยครูก้อยขอแบ่งออกเป็น2กรณีนะการมีเลือดออกขณะตั้งครรภ์นะคะ1ก็คือเป็นสัญญาณดีว่าคือเลือดล้างหน้าเด็กนะคะคือเลือดออกที่เป็นเลือดล้างหน้าเด็กเนี่ยจะเป็นเลือดสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆชมพูชมพูอ่อนๆไม่ได้เป็นเลือดแดงเป็นลิ่มไหลโจ๊กแบบนั้นไม่ใช่นะคะคือตัวอ่อนเนี่ยเขาไปเขี่ยโพรงมดลูกแล้วมีเลือดเก่าๆที่โพรงมดลูกเนี่ยหลุดออกมาจึงมีลักษณะเป็นเลือดก็คล้ายๆหาเท่าเหรียญ5ไม่มากแล้วก็สัก 3-4 วันก็จะหายไปเองแต่ถ้าไม่หายมีปริมาณที่มากขึ้นมีลักษณะเป็นแดงลิ่มเลือดเลือดไหลโจ๊กอันนั้นไม่ใช่เลือดล้างหน้าเด็กจะตกอยู่ในกรณีที่2กรณีที่2คือกรณีเสี่ยงแท้งคือกรณีเสี่ยงแท้งก็ยังแบ่งออกเป็น2กรณีคือแท้งอันเนื่องมาจากแท้งจริงกับแท้งที่เรียกว่าแท้งคุกคามแท้งจริงในที่นี้หมายความว่าตัวอ่อนเขามีความผิดปกติทางโครโมโซมมดลูกจึงจะบีบตัวให้เขาเนี่ยหลุดไปส่วนแท้งไม่จริงเขาเรียกว่าแท้งคุกคามก็คือแท้งอันเนื่องมาจากมีเลือดออกอันเนื่องมาจากการที่อยู่ในภาวะพร่องโปรเจสเตอโรนคือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันขึ้นไม่สอดคล้องกับ HCG หรือขึ้นไม่สอดคล้องกับอายุครรภ์มันเลยทำให้ผนังมดลูกเนี่ยมันทรุดๆแทนที่ว่ามันผนังมดลูกมันจะขึ้นตามอายุครรภ์ใช่ไหมคะมันก็มีตกมีทรุดเพราะว่าโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันดันไม่ถึงคุณหมอจะใช้วิธีการฉีดยากันแท้งหรือให้กินยาพวกโปรเจสเตอโรนอันนี้ได้รับไหมคะ
ได้รับค่ะ
โอเคที่ครูก้อยบอกว่าให้ไปติดต่อหมอแล้วก็ขอยากันแท้งถูกไหมคะ2ครูก้อยจะให้อัดโปรตีนเฟอร์ตี้2ซอง3ได้ยิ่งดีอัดไหมคะ
อาจค่ะ
ครับครับ
อัดเฟอร์ตี้อย่าเพิ่งหยุดนะคะเพราะว่าบางทีร่างกายมนุษย์มันอาจจะไม่ได้รับโปรเจสเตอโรนแล้วซึมเข้าทันทีแต่อาหารน่ะมนุษย์รับเราก็ให้มันแข็งแรงด้วยอาหารถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เคสของแม่ไม่ใช่แท้งจริงแน่นอนก็คือตัวอ่อนไม่หลุดเพราะเขาผิดปกติไม่ใช่เพราะว่าเราคัดโครโมโซมมาแล้วเขาปกติดีเพียงแค่ว่าแม่ต้องพยุงผนังมดลูกแม่เนี่ยให้มันขึ้นตามการขยายตัวของเด็กให้ได้ซึ่งตอนนี้เราได้รับยาที่เป็นยากันแท้งแล้วเรากินโปรตีนทุกอย่างถึงจนกระทั่งน้องเนี่ยอายุครรภ์15 วีคซึ่งครูก้อยถือว่าปลอดภัยคือเขาเกิน3เดือนแล้วตัวเขาเป็นตัวคือเขาจะเป็นเด็ก4เดือนแล้วนะแล้วเขาก็ตัวใหญ่แล้วนะแล้วเขาก็มีหัวใจทุกอย่างเขาปกติแข็งแรงทุกอย่างแล้วตอนนี้ยังมีเลือดออกมาบ้างไหมคะ
คือยังไม่มีเลือดออกเลยค่ะแต่ก็ที่แอบกังวล
โอเค ไม่ต้องกังวลแล้ว
ว่ากลัวจะมีไม่ต้องแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องแม่เพราะว่าความกังวลของแม่นั่นแหละจะทำให้ไม่โอเค
สบายใจได้
ไม่ต้องกังวล
อ๋อ
เพราะตอนนี้น้องเช็คโครโมโซมมาผ่านไม่มีเลือดออกแล้ว ทุกอย่างจบแล้วใน 3 เดือนแรก แล้วก็ตอนนี้น้องแข็งแรงสมบูรณ์แล้ว สิ่งที่แม่ทำคือให้อาหารน้องเยอะๆ เฟอร์ตี้ยังคงกินหนึ่งอยู่ แล้วถ้าเรามีปัญหานอนไม่หลับ
กิน
ขณะที่เรากำลังตั้งครรภ์ไม่ส่งผลดีนะคะหนึ่งถามว่า Night Shot เนี่ยคนท้องทานได้ไหมนะคะ คนใส่ตัวอ่อนให้ทานอยู่แล้ว คนท้องทานได้ไหมกังวลเรื่อง นอนไม่หลับขณะตั้งครรภ์ คือมันปลอดภัยในระดับที่คนท้องควรให้นมกินได้ แต่อย่างไรก็ตามอาหารเสริมทุกชนิดมันจะเขียนตามกฎของอย.ข้างกล่องว่า เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน อาหารเสริมทุกชนิดจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราถามคุณหมอค่ะ คุณหมอคะดิฉันมีปัญหานอนไม่หลับค่ะ อยากจะหลับค่ะกินน้ำหลับ Night Shot ได้ไหม ถ้าหมอบอกว่าได้คือกิน ให้ปรึกษาแพทย์ก่อน ถ้าเราตั้งครรภ์เพื่อความสบายใจ แต่จริงๆที่ใส่เข้าไปอ่ะคนท้องคนให้นมกินได้นะคะ เพราะเวลาครูก้อยทำ product อะไรครูก้อยก็จะคำนึงถึงเรื่องนี้อยู่แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือคำถามกังวลไหมไม่ต้องกังวลแล้ว
ค่ะ
ดูแลครรภ์ตอนนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะครูก้อยขออวยพรให้คลอดน้องสมบูรณ์แข็งแรงนะแม่อัปเดตด้วยนะ
ค่ะขอบ
ครูก้อยรอสัมภาษณ์สักวันอยู่ด้วยนะเคสเนี้ยนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ